มันเป็นบุฟเฟ่ต์ทุเรียนแต่สิ่งที่นางเลือกมันไปทุกที่มันกินนี่ตลอดเลยอะสุดเส้นครับลุยฮะ
หืม
อร่อยมาก โห
จริงๆคนมากินอันเนี้ย
คุ้มเน้นทุเรียน
เน้น ทุเรียนเน้นซีฟู้ด คุ้มเลย
ตอนนี้อยู่ที่ชั้น 75 ของตึกใบหยกนะฮะที่นี่เลยตลาดน้ำใบหยกครับเพราะว่าวันนี้นะฮะเรามีบุฟเฟ่ต์ทุเรียนและซีฟู้ดซึ่งเป็นแบบ
เอ้ย
unlimited นะฮะในราคาแบงค์เทา1ใบมีทอนไปเริ่มเลยมา
เริ่มที่ทุเรียนเหรอ
เริ่มที่ทุเรียนเลยฮะ คือจะบอกว่าเข้ามาในนี้นี่กลิ่นหอมมากหอมสุดๆมาดูที่หน้าตู้ใกล้ๆครับโอ้โห
คือเราชอบแบบไหนเนี่ยเราก็บอกเขาเลยนะอยากจะได้แบบ
ใช่ใช่ใช่
กรอบแบบนิ่มแบบอะไรก็คือัเลือกไป
สวัสดีคร บ เลือกไปตามใจฝันฮะมาถึงขั้นนี้แล้ว โอ้ขอบคุณมากๆครับดีใจจังเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
FC เหมือนกันแล้วกินเหมือนกันด้วยนะฮะทุเรียนชอบทุเรียนเหมือนกัน <laughs> ดีใจขอบคุณครับ
วิธีการเลือกทุเรียนนะคะพอเราเลือกจานไหนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะตัดให้เราชิมนิดนึงว่าอันเนี้ยโอเคไหมถ้าโอเคก็รับไป
เอานี้เลยขอชิมตัดให้ชิมหน่อยนึงฮะ ขอชิมนิดนึง
เนี่ยเขาจะตัดอย่างนี้นี่เขาก็จะตัด ให้ชิม
กรอบนอกนุ่มในนี่กรอบนอกจริงนุ่มในด้วยลองชิมดู
ได้ไหม
จริงๆด้วยกรอบนอกนุ่มในเอาวันนี้เลยครับเอาวันนี้เอาวันนี้
ไหนฉันยังไม่ได้ชิมเลย
ตัดขอตัดให้ผมชิมนิดนึงครับอันนึง เฮ้ยกรอบนอกนุ่มในจริงๆอร่อยมาก เนื้อไก่ฉีกเหมือนไก่ฉีกเลยจริงๆชิมเลยทั้งก้อนเลยฮึบเข้าไปเลย
เออเหมือนเนื้อไก่นะทุกคน
<laughs> มีเล่มีเล่
อย่ามาฮึบเข้าไปเลย
มีเล่ มีเล่มากินต่อให้มาไก่ฉีก
ค่อยๆกิน
เนื้อไก่ฉีกมา
อร่อยนะ
อร่อย ขอจานด้วยครับ
หืม
สองจานเลย
กำลังดีเลยอ่ะ
โอเคอ่ะไปเลยที่ต้นครับขอบคุณครับ เอามาเริ่มเลย
ฉันเริ่มแล้ว
ออกว่าดีเริ่มแล้ว มันเป็นบุฟเฟ่ต์ทุเรียนแต่สิ่งที่นางเลือกมันไปทุกที่มันกินนี่ตลอดเลยอะไม่ว่าจะงานวัดงานอะไรเอาที่เป็นอย่างแรก
ร้านไหนอร่อยเนี่ยแนะนำมาได้นะคะ
นางชอบมาก
ชอบมาก
ส่วนผมนั้นมาโอ้โห แหลมมาเลยนี้ เรามาเริ่มลุยกันเลยครับ เนื้อกรอบเลย สุดฟินมากกินเท่าไหร่ก็ได้ดีมีแต่ทุเรียนตัดไปให้เต็มเลย
เป็นหมอนทองนะเป็นหมอนทอง
บุฟเฟ่ต์
นี่เมื่อกี้เธอไม่ได้ไปกับฉันฉันบอกเขาว่าเอาเผ็ดมาก
จริงเหรอ
เผ็ดนิดนึงนะคะนิด
โคตรโม้
ใช่ปะ
นี่บอกเหมือนไก่ฉีกเหมือนไก่ฉีกเพิ่งเคยได้ยินศัพท์นี้ว่าไก่ฉีกเนาะไม่เคยรู้มาก่อน
คือเนื้อมันเหมือนใช่ไหม
ใช่อ่ะ แบบนี้ชอบมากเลย กัดมากลิ่นเต็มปากเลยอ่ะ รักนะ กินนะ
จ้ะ
หอมมีแต่รอยยิ้มเลยอ่ะ
เขาต้องกินของคาวก่อนไหม แล้วดูชิ้นหมูเขา
อืม
นี่น้ำตกหมูคุโรโบตะนะคะ
อืม
ชิ้นตู้มมาก เขาบอกว่าพอมาถึงเสร็จน่ะถ้าจะเลือกทุเรียนบอกเขาเลยว่าอยากได้แบบไหนเจ้าหน้าที่เขาจะเลือกให้เพราะเขารู้แล้วดูแล้วเขารู้เลยว่าจะเป็นยังไง
อืม อืม กินเผื่อเจ๊จูด้วย เจ๊จูชอบมากทุเรียนเนี่ย
เจ๊จูคือแม่ของโอป้านะคะ
แม่ อร่อยมากระหว่างที่วดีกำลังแกะมันหมู ของป้านั้นจ้อยทุเรียนก่อน อืม
เดี๋ยวฉันค่อยมาลุยทุเรียนทีหลังมันมีหลายอย่างมากมีเป็นขนมด้วย
อืม
พอไม่ได้เป็นคนถ่ายให้มีคน <laughs> ไม่มีใครเตือนเรื่องปากของนางเลย อันนี้ช่วยทีละแผ่นหรือเปล่า
แผ่นเดียวครับ
โอเคมัน
น่ากลัวมากโคตรน่ากลัวเลยเมื่อวานมันนึกว่าอยู่กับตำรวจสากลเดี๋ยวก่อน
แต่ที่เนี่ยเขาจะมีเป็นรอบๆนะแล้วก็แนะนำให้จองรอบมาก่อน
อืม ใช่
เพราะว่าฮอตฮิตเวอร์
อันนี้เป็นเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อโคขุนนะฮะวันนี้จะไม่เน้นกินแซ่บนะแต่จะเน้นกินคุ้มนี่กินฟินลุยครับ
ส่วนของวดีบอกเขาว่าใส่พริกเยอะๆเมื่อกี้เธอไม่ได้ไป
โอ้โห
อะ
เฮ้ยเตี๋ยวเรืออร่อยมาก อร่อยจริง น้ำตกอย่างดีเลย สุดเส้นครับลุยฮะ อร่อย อันนี้นะฮะเป็น
ข้าวเหนียวมะม่วงตรงไหน
พิซซ่าทุเรียนนะฮะ อันนี้แบบเป็นไส้ครีมเป็นไส้หวานลุยกัน
มีหวานและเค็ม
อร่อย
เข้ากันไหม
เข้า คือเหมือนกับเป็นครีมทุเรียนเลยหอม
ลองของคาวสักคำหนึ่ง
ดี มาลุยฮะ อร่อยหอมเลยดี
การมากินบุฟเฟ่ต์ครั้งนี้นะคะนอกจากได้ลิ้มรสทุเรียนแล้วเราได้กลิ่นทุเรียนตลอดเวลานะคะคุณสูดไปให้คุ้มเลยนะคะ
จึง โหไป โอ้โห แล้วแบบระหว่างที่ว่าดี ยังก๋วยเตี๋ยวไม่หมดข้าพเจ้า
ฉันกำลังม้วนก็เส้นตามจังหวะเพลงของเขาอยู่
ไปหลายอย่างแล้ว โอเค
เธอกินทั้งอันเลยเหรอ
เนื้อปลาหมึกครับ
มันใหญ่ไป
เฮ้ยเขามาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่ะ โอ้โห ดูดิฮะ
กัดไหมกัดเถอะ
อร่อยมือแบบนี้ต้องย่างให้ไฟแรงๆนิดนึงให้ข้างนอกมันกรอบแต่ข้างในมันฉ่ำๆแล้วมันจะนุ่มมาก นี่ซีฟู้ดตะไคร้ ไอ้ซีฟู้ดขึ้นช่ายดิตะไคร้อะไรมั่วแล้ว
เธอมั่วตลอด
อร่อย ไม่ใช่น้ำตกนะฮะน้ำจิ้ม โคตรใหญ่
ฮะอ๋อ
เจ้า มา อร่อยนะ
อร่อยมากองุ่นอร่อยมาก องุ่นคือดีนะทุกคน
เฮ้ย จะบอกว่าของเขาดีหมดเลยต้องตำหน่อย มา ดูครับ ไม่ดี
อะไรคะ
นัวมากเปรี้ยวด้วยอร่อยเด็ดหอมปลาร้ามาก ไข่ตุ๋นทะเล ราดซีฟู้ดหนักๆแบบนี้ นี่ เดือดมากดูครับ ซีฟู้ดจี๊ดจ๊าดมากโห อย่างเด็ดอย่างเด็ด แล้วก็อันนี้นะฮะกุ้ง เขาเพิ่งลวกใหม่ๆเลยเมื่อกี้
อืม
กุ้งแม่น้ำ นี่ดูมันดูมัน
กุ้งแม่น้ำเหรอ
โอ้โห สดจริงๆ อร่อยมากกุ้งพอมันสดนะครับ
ทำไมคะ
เวลาแกะเนี่ยเปลือกมันจะร่อนเลยเห็นไหม แบบนี้เลย
แกะให้ด้วย
จิ้มซีฟู้ดลุยฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเผ็ดไหม
เผ็ดแต่ถ้าฉันกินฉันว่ามันไม่เผ็ดนะแต่ถ้าเธอกินเธอเผ็ด นี่ เวลากินซีฟู้ดเนี่ยชอบกินแบบลวกมากกว่าเผาเพราะว่าลวกมันจะฉ่ำ
ไม่แห้ง
ไม่แห้งเผามันแห้ง
ฉันรู้ เผามันจะแห้งกว่า
รู้ใจจริงๆเลยครับ
อืม
ที่รักฟินมากเลยรักทุกอย่างอย่าง
ฉันยังอยู่ที่นี่อยู่ ฉันยังอยู่
ฉันก็งงเธอฉันต่อทุเรียนหน่อยว่ะ พูดไม่ออก เดี๋ยวมาดูนี่กัน ไอติมทุเรียน
แล้วมันมีเขามีไอติมทุเรียนมีข้าวเหนียวทุเรียน
ไอติมทุเรียนเดี๋ยวมาดูกัน
ไอติมก็คือจะมีเป็นวานิลาช็อกโกแลตแล้วก็ผสมใช่ไหมเธอเอาอะไร
เอาวานิลาครับกำลังงามๆโอ้โห
อือหือ
นุ่มในนุ่มใน
นี่อันนี้ที่เราเลือกนะคะที่เราเลือกนะคะ
โอ้โห
ขาดไม่ได้
โอเค
นี่ แล้วข้าวเหนียวทุเรียนอยู่ไหนอะคะเอ้ยไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
นี่ฮะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่โซนด้านทางขวามือเลย
อ๋อเดี๋ยวอันนี้นะคะของโปรดเลยขอเลือกชิ้นหน่อย บางคนอาจจะชอบชิ้นแบบ นิ่มๆแต่ว่าที่ชอบกินแข็งๆ อะไรแบบนี้คือใช่เลย
อร่อยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะ
นี่เธอกินแล้วเหรอใจเย็นๆคุณใจเย็นๆอุ๊ยหยดหยด
แอบกินก่อนละ มันดีมาก
และ station นี้นะคะคือบิงซูทุเรียน
บิงซู ไม่พลาดเลย
อ๋อให้เราคีบได้เองเหรอ
ถูกไหมฮะอ๋อคิดเองเลยเหรอฮะ
นี่ไง
โอเค เอาคิดเองก็ได้ครับโอเค
คีบเลยจะได้รู้ว่าเอาอะไรแค่ไหนเพราะเขาจะมีทุเรียนแตงโมแคนตาลูปแล้วก็มะม่ว่งสุก
อุ้ย ใช ทุเรียนสัก2 ชิ้น
เธอ
แล้วก็มะม่วงสุก
มะม่วงสุกเหรอ
ใส่ลงไป
ไม่เน้นความสวยงามนะเอาเธอ
โอเค ไม่ได้สวยงามครับ
สับ ซอสทุเรียน
หุยซอสกินอ่างเลยซอสทุเรียนครับ
ซอสทุเรียน
อุ
บ้าบอ
้ย หยาดเยิ้ม
อ่ะอันนี้เป็นซอสทุเรียนแล้วก็มีซอสมะม่วงน้ำแดงแล้วก็นมข้นหวาน
ใช่ครับ แอบชิมก่อนเลยตรงนี้
ชิมเลยเพราะเดี๋ยวมันละลาย เป็นไง
ซอสทุเรียนดีมาก นัวนัวมาก
ไหนดิ
เฮ้ยมันนัวมันนัวจริง
เฮ้ยฉันไม่เคยลองนะแต่ฉันจะต้องลองแหละ
เธอต้องลอง
ฉันจะลองนิดนึงก่อน
เฮ้ยอร่อย
นิดจริง
มันฉ่ำมากเลยอ่ะ กลิ่นทุเรียนไม่แรงด้วยแต่อร่อยมาก
ๆไม่แรง เธอไม่ได้กินเนาะ
เหลือจมูกไม่ค่อยได้กิน <laughs> อร่อยครับมาลุยต่อ
ใส่ถั่วค่ะอันนี้มะม่วงอะไรอ่ะ น้ำดอกไม้ใส่ถั่วด้วยขอน้ำกะทิเพิ่มอีกได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เยอะๆหน่อยฮะ อร่อยอร่อยขอบคุณครับ โอ้โหเฮ้ย มานี่ต้องบิงซูทุเรียนนะฮะการันตีว่าอร่อยจริง
แต่ทุเรียนอันนี้มันจะแบบดิบนิดนึงไหมหรือว่าไม่ใช่
ไม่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 อันนี้แบบไก่ฉีกไก่ฉีกไก่ฉีกชอบคำว่าไก่ฉีกมากเลย
แบบสุกอ๋อแบบไก่ฉีกแบบไก่ฉีกโอเค
<laughs> เอาไปเลยกันครับ
มาค่ะ
บุฟเฟ่ทุเรียนมันต้องแบบนี้ครับมันต้องจัดหนักๆแบบนี้
มาว่าดีจะฉีกทุเรียน
เออไว้ดีฉีกหน่อยฉีกหน่อย
มาดูตรงเนื้อตรงนี้ฉันจะฉีกได
อ้่าฉีกไป
ทำไมจะไม่ได้ ถ้าฉันจะทำอะไรแล้วมันต้องได้ แน่
<laughs> น่ากลัวที่สุด <laughs> ไก่ฉีกป่ะ
ชิมก่อน
ไก่ฉีกชอบคำนี้จังเลยอ่ะ
แต่พอมันนิ่มนิดนึงมันจะมีความหวานขึ้น
ใช่มันจะหวานขึ้นแล้วก็อันนี้ที่ชอบมากๆเลยนี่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 เหมือนเป็นแบบเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแบบขนมปังขนมปังไอติมเนาะแต่เป็นทุเรียน ผมเวลากินนะฮะต้องโชกเข้าไปเลยอย่างนี้
อืม
อื้อหืออร่อยมาก โห
จริงๆคนมากินอันเนี้ย
คุ้ม
เน้น
ในทุเรียน
ทุเรียนเน้นซีฟู้ด
อืม
คุ้มเลย
เฮ้ย ทุเรียนดีข้าวเหนียวหนึบหนับแล้วก็ไอติมโอ้โหโคตรเข้า
แต่ทุเรียนดีมากๆ
อย่างดือ สวรรค์จริงๆอ่ะอือหืออย่างฟินลุยครับ อือหืออันนี้ไม่ใช่ไอติมนะ เป็นบิงซู ราดซอสทุเรียน โคตรอร่อย
ตัวเกล็ดบิงซูก็ทำจากนมไหมเป็นนม
ใช่จากนมอร่อยมาก อือหือ
แล้วก็โอปป้าแนะนำนะคะซอสทุเรียนใช่ไหม
ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเลย
ทุกคนมาพิสูจน์นะแล้วบอกด้วยว่ามีหรือไม่มี
เป็นภูมิแพ้จมูกไม่ได้กลิ่นอร่อยมาก อือหือ นี่
อร่อย
อือหือ
ลูกเนี้ยฉันว่านิ่มนิดนึงมันก็เลยมีความหวานฉันว่าอร่อย
เม็ดนี้ใช่ไหม กรอบนอกนุ่มในสุดๆดีเนี่ย
อืมดีอันเนี้ย
มาที่ใบหยกนะฮะ ชื่อตลาดเลยนะ
ตลาดน้ำใบหยกค่ะ
ในตลาดน้ำใบหยกนะฮะบอกเลยว่าบุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทองโคตรคุ้มกินเท่าไหร่ก็ได้ในเวลาเขากำหนดจัดเข้าไปฮะ
แบงค์เทาหนึ่งใบมีทอนต่อหนึ่งคนนะ
ถูกต้อง
อืม
แบบนี้สุดยอดเป็นตัวแตกไปเลยเอาใครอยากตามมาตามได้นะฮะรีบไปตามเลย ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15นะฮะ15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นครับสุดยอดมากครับ โคตรเฉียบเลยเด็ด